ชั้นล่างก็มีห้องน้ำเดี๋ยวมีที่ให้โยมนั่งวัดเราไม่มีที่เยอะไง
อ๋อ
ก็สร้างไว้ให้โยมมาเผื่อมานั่งพักมานั่งอะไรลองบวช
อ๋อ
นี่จ้ะองค์เนี้ย
อ๋อองค์นี้ที่รื้อ
ใช่เอาเคนยกขึ้นมาเป็นฐานขององค์นี้
อ๋อเป็นใต้ฐานขององค์นี้
ใช่ ยกขึ้นมาเป็นพระประธานเอาไว้ตรงเนี้ยไว้ปฏิบัติธรรมชั้นสอง
อ๋อตรงเนี้ยที่พอขุดไปแล้วเจอใต้ฐานชุกชีเจอพระ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อองค์นี้นะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นชั้นอะไรฮะพระอาจารย์
เป็นชั้นสองจ้ะ
ชั้นสอง
อันนี้ไว้ปฏิบัติธรรมมีห้องน้ำห้องน้ำสร้างไว้ให้โยม
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรศาลาหรือว่า
ศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลาปฏิบัติธรรม
จ้ะมีโต๊ะไว้สุวรรณโนสามจ้ะ
กี่ชั้นฮะเนี่ย สามชั้น
ใช่
โอ้ยแต่ใหญ่เหมือนกันนะ
นี่
อ๋อนี่ อันนี้นะนี่จะเน้นโล่งใช่ไหมพระอาจารย์
อันนี้เป็นเดี๋ยวเป็นห้องเดี๋ยวทำเป็นห้องไว้หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่
อ๋อ
ใช่จะปั้นไว้ข้างใน จ้ะแล้วก็มีลิฟต์ขึ้นมา
อ๋อมีลิฟต์ตรงนี้มีลิฟต์ขึ้นมา
ใช่ ใช่แล้วก็ไปองค์ปู่อยู่ข้างบนนู้น
องค์หลวงปู่อยู่ด้านบน
ใช่
หลวงปู่นี่กี่เมตรนะครับพระอาจารย์
หน้าตักสิบหกเมตรครับ
อ๋อ
สูงยี่สิบเจ็ด
สูงยี่สิบเจ็ดโอ้หันหน้าไปทางถนนนู้นป่ะ
หันหน้าไปทางแม่น้ำเลย
ไปทางแม่น้ำอ๋อ
อยากถ้ามองไปทางนู้นจะเป็นแม่น้ำเลย
อ๋อหันหน้าลงไปทางแม่น้ำนะครับ นะหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่เนี่ยฮะ พระอาจารย์คาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่อ่ะพระอาจารย์
ประมาณสองปีอ่ะ
สองปีเนาะ
ใช่
โอ้ นะสองปีฮะ นะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เศียรหลวงปู่โต๊ะ โบสถ์สวยมาก นี่เราได้ขึ้นมาดูด้านบนเป็นครั้งแรกนะฮะ ของอาคารแห่งนี้ กว้างมาก อันนี้กี่ล้านอ่ะพระอาจารย์
ยี่สิบสามเกือบสามน่าจะสามสิบล้าน
สามสิบล้านเนาะโอ
ประมาณยี่สิบสามสิบล้าน
้ โอ้นะฮะนี่ นะ ไว้วัดเรานี่อาณาบริเวณมีแค่นี้พระอาจารย์
มี ห้าไร่มีมีชุมชนตรงนั้นอีกสองไร่
ห้าไร่ อ๋อชุมชนตรงนู้นติดวัดไหม
ใช่เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่ไง
เป็นธรณีสงฆ์
อ๋อธรณีสงฆ์
ประมาณสี่สิบห้าสิบหลังคาเรือน
อ๋อ
มี
แล้ววัดเราติดแม่น้ำไหมปกติ
ไม่ติด
ไม่ติด
แต่ถ้าสมัยก่อนไม่แน่ใจเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเดินทางทางนี้
อ่าโดนคานทางน้ำแต่ตอนนี้ไม่ติดเพราะว่าติดบ้านคน
ใช่ ไม่ติด ติดติดวังหลี
วังหลีอ๋อ
ใช่เป็นเป็นโรงแต่ก่อนตรงนี้เป็นโรงสีข้าวโรง ที่เขามาขึ้นเรือ
อ๋อ
ท่าอยู่ตรงนี้สมัยก่อน
อ๋อแล้วเราก็ยังมีโรงเรียนนะ
มี
อ๋อมีโรงเรียนขั้นอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่
อ๋อ ดูด้านบนวัดบางน้ำชนนะครับ หลวงปู่นงปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าวาด
ก็ ไหวฮะ
ตรงนี้เป็นฐานใช่ไหมฮะ
อ่ะอันนี้เป็นโครงโครงโครงกระดูกใน เป็นฐานท่านเป็นเข่าเป็นอะไรเป็นโครงกระดูกใน
อ๋อ อ๋อของเราหลุดใน
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเราจะพอกปูนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
คือปกติเราเราจะเป็นเอ่อเทเสาเทคานเสร็จแล้วมันจะช้า
อ่ะฮะ
ครับ
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันมันมันจะไวขึ้น
ไวกว่าแล้วก็แข็งแรงด้วยใช่ไหม
ไวกว่าแล้วแข็งแรงด้วย
โอ้
เพราะว่าทุกอย่างมันมันเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันได้เพียงแต่ว่ามาพอเราจบปุ๊บเนี่ยทำบันไดขึ้นสู่หัวใจแล้วเนี่ย
อ๋อ
เราค่อยมาพอกปูนจับเหลี่ยมพอกปูนฮะ
พอ อ๋อ
ครับปิดปิดเหล็กไม่ให้เห็นเหล็กแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะ
คือขณะเนี้ยคือ <laughs> ท่านพระครูดิเรกเร่งผมอยากให้ ขึ้นองค์ไวๆครับ
อ๋ออยากจะเห็นองค์ว่างั้นเถอะ อ๋อนะใครก็อยากจะเห็น <laughs> นะนะ
ครับ แต่
นะถ้าขึ้นจากนี้ไปสูงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สิบเก้าเมตร
สิบเก้าเมตร
ครับ
ก็เด่นเป็นสง่าแหละ
สง่า
อ๋อมองมาทาง
อยู่อยู่บนสะพานเห็นชัดรับรอง
เห็นชัดเลย
ครับผม
โอ
เพราะตอ้นนี้ก็เริ่มเห็นโครงแล้วอยู่บนสะพานนี่เห็นโครงแล้ว
เห็นโครงแล้วนะ
ครับ จะเหมือนหลวงปู่ทวดวัดบุคโลอ่ะ
โอ้ ครับ
อ่า
โอ้
ครับ แต่เราสูงไม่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 แพ้เขานะเพราะว่าเขาเออเราเราเราได้ขึ้นชั้นอันนี้จริงๆมันเป็นของอ่าชั้นสี่แล้ว แต่บุคโลมันเป็นแค่ชั้นสาม
อืม อ๋อ อ่า
เนี่ยถ้าอยู่ฝั่งนู้นมาข้ามมาจะเห็นชัดเลย
เด่นเลยนะ
แล้ววันหน้าเนี่ยสมมติเป็นไปได้ตรงนี้ก็เป็นศูนย์การค้าคิดว่านะเขาคงจะทำเป็นวิถีน้ำที่บอก
อืม
วิถีชาวน้ำอะไรเนี่ย